ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยนะครับพระเวสสันดรพระนางมัทรีก็ขอพระบรมราชานุญาตจากพระเจ้าสัญชัยและพระนางผุสดีเนี่ยออกสู่เขาวงกตนะตามที่ถูกราษฎรในประเทศก็โดยที่สุดแล้วสี่กษัตริย์ก็คือพระเวสสันดรพระนางมัทรีและลูกกันหาและชาลีก็โดยเสด็จไปด้วยกันเทียมรถม้านะครับพระนางผุสดียังแถมสมบัติให้อีกตามไปเพื่อที่จะให้บริจาคระหว่างทางไปที่เขาวงกตแล้วก็มีพราหมณ์4คนที่มาไม่ทันสัตตสดกมหาทานเนี่ยก็ตามไปเพื่อที่จะขอม้าสินทบ4ตัวที่รากรถพระเวสสันดรไปเรื่องมาจบลงตรงนั้นนะครับคราวนี้เมื่อพระเวสสันดรเดินทางก็บริจาคทรัพย์สมบัติทั้งหลายนั้นตามรายทางไปจนกระทั่งเหลือเฉพาะรถแล้วก็ม้าสินทบ4ตัวที่เทียมรถลากไปสู่เขาวงกตนั้นพราหมณ์ทั้ง4คนที่ตามมาตลอดทางข้าวของที่บริจาคมีคนมารับก็รับกับเขาไปด้วยก็แบกทั้งข้าวของเรียกว่าด้วยความโลภแหละนะครับก็ตามโดยที่สุดเมื่อพ้นจากชานเมืองเข้าสู่ริมป่าพราหมณ์ทั้ง4คนก็ได้โอกาสก็ได้เดินลัดเลาะไปแล้วก็ไปลัดอยู่ออกมาปรากฏตัวอยู่ด้านหน้าเสร็จแล้วก็คุกเข่าลงยกมือขึ้นก็คือพนมมือขอม้าสินทบที่เทียมเกวียนทั้ง4ตัวพระเวสสันดรก็อยู่ในวิสัยที่ขออะไรก็ได้ให้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ปลดม้า4ตัวเนี่ยให้พราหมณ์นั่นแหละไปทั้ง4คนพอได้ม้า4ตัวก็ขี่ม้า4ตัวนั้นพร้อมด้วยสมบัติที่รับมารายทางกลับไปยังบ้านเมืองของตนด้วยบุญญาบารมีของพระเวสสันดรที่ทำมาแต่ชาติปางก่อนจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็ทำให้มีเทวดา4องค์นะครับแปลงกายเป็นม้าอาชาไนยก็เรียกว่าเป็นม้าเทพมารับแอกของเกวียนนั้นแล้วก็พาพระเวสสันดรเดินต่อไปนะครับเดินต่อไปจนกระทั่งโดยที่สุดเนี่ยก็ยังมีคนมาขอรถนะครับมาขอรถซึ่งจริงๆแล้วก็มีม้า4ตัวแต่ว่าคนเนี่ยก็จะเห็นแต่รถนะครับจะไม่เห็นม้าก็ขอรถที่พระเวสสันดรสัญจรไปนั้นในที่สุดแล้วพระเวสสันดรก็บริจาครถนะครับเรียกว่าหมดนอกจากนั้นก็มีเครื่องแถมเครื่องประดับทั้งของตนเองของมัทรีของกันหาชาลีทั้งหมดให้กับคนที่มาขอไปในที่สุดก่อนที่จะเข้าสู่เขาวงกตเนี่ยก็เหลือแต่พระองค์สี่กษัตริย์ก็เลยเดินดงไปเหมือนกับผู้แสวงบุญแสวงโมกขธรรมเข้าไปในป่าตรงนี้แหละครับคือจุดที่สี่กษัตริย์ก็เดินทางรอนแรมเข้าป่าไปเรื่อยๆ30 โยชน์นะซึ่ง30 โยชน์นี่ก็โยชน์หนึ่งก็หลายกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระยะทางก็เป็นร้อยนะครับแต่ว่าทั้ง4กษัตริย์เนี่ยเดินทางถึงสถานที่ในช่วงเวลาเย็นพอดีที่ ตุลนครนี้เองนะครับก็มีพระราชาผู้ปกครองนครนี้ก็คือพญาเจตราชหรือพระเจ้าเจตราชในขณะที่เดินทางมาถึงเรียกว่าราวป่าริมเมืองนั้นเนี่ยแทนที่พระเวสสันดรจะเข้าไปในเมืองก็พำนักอยู่ที่หน้าประตูเมืองในป่านั้นในช่วงเวลาเย็นๆนั้นเนี่ยก็เหล่าประชาชนนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายก็พยายามกลับเข้าสู่เคหสถานพอเห็นพระนางมัทรีเห็นพระเวสสันดรและกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ก็เกิดความสนใจว่าใครหนอทำไมถึงมีผิวพรรณอย่างนี้แต่กลับเดินทางละหกละเหินมาในที่สุดก็ทราบว่าเป็นพระเวสสันดรและก็พระนางมัทรีพร้อมด้วยราชบุตรราชธิดากันหาชาลีมาก็ไปแจ้งแก่พระยาเจตราชพระเจ้าเจตราชเนี่ยพอทราบปั๊บเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าพระเวสสันดรซึ่งเป็นผู้ที่ตนรู้จักและให้ความเคารพนับถือนะครับพร้อมด้วยเหล่าทหารเสนาอามาตย์ก็ออกมาเฝ้าถวายบังคมสนทนาปราศัยกับพระเวสสันดรพอทราบเรื่องราวความเป็นมาแล้วเนี่ยนะครับตอนแรกก็นึกว่าพ่ายแพ้ศึกมาตอนหลังพอทราบเรื่องราวทั้งหลายแล้วเนี่ยพระยาเจตราชหรือพระเจ้าเจตราชเนี่ยก็บอกให้รอก่อนนะอย่าเพิ่งไปเขาวงกตเลยเดี๋ยวจะส่งราชทูตไปขออภัยจากพระเจ้าสัญชัยก่อนแล้วยังไงจึงค่อยว่ากันแต่พระเวสสันดรก็ทัดทานว่าไม่ได้ไม่จำเป็นไม่ต้องไปขอพระบรมราชานุญาตนี่เป็นประสงค์ของเราเองโดยที่สุดพระยาเจตราชเนี่ยก็เสนอว่าถ้าอย่างนั้นข้าพระองค์จะแบ่งพระนครออกมาแล้วก็ให้พระองค์เนี่ยได้ครองพระนครอีกส่วนหนึ่งคือยกราชสมบัติให้ว่างั้นเถอะพระเวสสันดรก็ทัดทานว่าสิ่งที่ท่านให้เราแล้วก็คือสิ่งที่ท่านให้แล้วสิ่งที่ท่านยังไม่ได้ให้ก็ไม่จำเป็นต้องให้หรอกนะครับเรามีเจตนาที่จะออกไปบำเพ็ญพรตบำเพ็ญเพียรในเขาวงกตในป่าหิมพานต์เองก็เป็นอันว่าสรุปว่าตกลงว่าพักที่นครนั้นคืนหนึ่งพอ รุ่งขึ้นเช้าพระเวสสันดรพร้อมด้วยมัทรีกันหาชาลีก็เสด็จตรงไปยังป่าหิมพานต์ลึกเข้าไปจนกระทั่งถึงเขาวงกตนะครับไกลพอสมควรแต่พญาเจตราชก็นำส่งโดยให้ไพร่พลช่วยกันนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกจนกระทั่งไปถึงเชิงเขาวงพญาเจตราชก็สั่งพราหมณ์ที่ชื่อว่าเจตบุตรว่าให้เฝ้าต้นทางดูอยู่ตรงนี้อย่าให้ใครไปรบกวนพระเวสสันดรเป็นอันขาดไม่ให้ใครไปรบกวนพระเวสสันดรพรานเจตบุตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ที่มีบทบาทในเรื่องเวสสันดรเหมือนกันนะครับโดยที่สุดเมื่อเข้าไปสู่ป่าก็ร้อนถึงท้าวสักกะก็ทราบความเป็นมาตลอดก็เลยสั่งให้วิษณุกรรมเทพบุตรนั่นแหละไปสร้างศาลาแล้วก็สร้างอาสมไว้รวมทั้งที่ปฏิบัติธรรมทำจงกรมเสร็จเรียบร้อยเมื่อพระเวสสันดรไปถึงก็ให้ พระนางมัตสีและก็กัณหาชาลีเนี่ยพักอยู่ที่กระท่อมอาสม ส่วนพระองค์เองก็ไปที่บรรณศาลาและที่เดินจงกรมทั้งสี่กษัตริย์ก็ปฏิบัติหน้าที่ที่ดีต่อกัน หลังจากได้บวชเป็นฤาษีในป่าหิมพานต์เชิงเขาวงกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุการณ์จะเกิดอะไรต่อไปก็โปรดติดตามกันในตอนต่อไปนะ